ไฮไฮก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่ผมออโต้คนเดียวคนเดิมของทุกคนนั่นเอง
พี่รู้เปล่าว่าข้าวอะไรอร่อยที่สุดในโลกเจ้า
หืม
พี่พี่รู้เปล่าว่าข้าวอะไรอร่อยที่สุดในโลก
ข้าวอะไร
ข้าวคนอื่นไง
ข้าว อ่า แพนโดล่ามาแล้วกันนะขอคุม item เลยพี่อาจจะเล่น มิสฟอร์จูนไอ้นั่นอะไดนาโมมิสฟอร์จูนมัน
มันไม่ได้หรอกไอ้เนี่ยเชื่อผมว่าไม่ได้หรอกเนี่ย
มัน เออ อ้าวพี่ลืมอัพเวลไม่เป็นไร
แต่มันสองดาวหมดแล้วอะดิมันสองดาวไวจังเลย
พี่ลืมอัพเวลเป็นเวลสี่อ่ะ เศร้าใจ
น่าจะได้มั้ง
อาริต้าอาริต้าสู้เขาอาริต้า
ฝั่งนู้นตีไปโดนเลยเว้ยฝั่งนู้นตีไปโดนเว้ยตีไปโดนเลย
ตัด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  เออตัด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 
ชนะได้แบบว่าบูดวิดเหลือเกิน
อ่าชิปหายละลืมลืมว่ากูหยิบแพนโดล่ามาลืมว่าตัวเองหยิบแพนโดล่ามาแม่งเอ้ยของมิสฟอร์จูนกูหายจ้อย
เป็นกาลิโออะเฮ้ยไม่อยากได้ซิลิเคตอะอยากได้ตีทิ้งมากๆเลย
ไหนๆก็ไม่ได้เอาเวลแล้วก็เก็บตังค์ไปเลยแล้วกัน ไม่พี่อาจจะเป็น ดิวิตี้คอมนี้ก็ได้นะ ดิวิตี้คอมเวกอะไรเงี้ย
ทีมกระโดดมาไวเกิน ห้าตัวเลยเวลห้าเลยอะอยู่เวลล่างๆหามุนโดให้ได้ก่อนดีกว่า
อืมพี่มีโอกาสเจออะไรมั่งอ๋อ Exotech มีโอกาสเจอ Exotech Golden Orc อ่า Vanguard อะไรวะเนี่ย แล้วก็ชาโค แม่งเจอชาโคอะไรไปสู้ว่าชาโคของอย่างนี้ ดูชาโคดิแชป
จะทำไม ตายไปแล้วนะ
ยาสวย
ผมต้องเร่งหามุนโดถ้าผมอยากเล่นคอมนี้ให้ได้
อ่าเดี๋ยวช่วยหาแต่ไม่เจอเลยเจอแต่ไอโคเนี่ย เฮ้ยอีลิสว่ะถือว่าของเด เดดโม
อยากได้เวทอะ
ถ้าไม่ได้อีลิสก็ หมาดเนอะอะไรตรงนั้นอ่ะขอสักอันโอเคไม่ได้อะไรเลยอ่ะหยิบตัวแพงแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ปั่นเอง เอาไปปั่น อ่า ไปกันต่อ ได้เศษของที่ใช่แล้วชัดมีอ๋อไม่มีของเลยเนาะ
มีโชจินต้นเกมแล้วอ่ะผมก็น่าจะสบายอยู่แหละ
ตอนนี้พี่กำลังดูอยู่ว่ามันจะออกอันไหนมากกว่าระหว่าง ดี วี ที Comp Wake กับอ่า Dynamo ถ้าเป็นไม่ได้หาอีลิสให้พี่หน่อยแล้วกันพี่อยากได้อีลิสสามดาว
ได้ ดียังไม่เลิกเล่นซีดีเค น่าจะต้องมาชนกับไอเวนี่แน่นอน
ทำไมมีแต่คนสองดาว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 ไว้ยึดเม เดี๋ยววัดของอะถ้าของออกถ้าของออกอันที่ใช่ก็จะไปอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวไอ้ชี้นี่เปลี่ยนเป็นเอนิมาละควอตแล้วมึงซื้อตัวข้างหลังไว้หาแม่มึงเหรอไอ้เหี้ย
ใครเปลี่ยนไอเนี่ยนะอ๋อ คู่มันใครอ่ะคู่มันอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งมาเล่นโกลเด้นออก
โคเดออก เฮ้ยไล่ทักทีนึงไล่ทักทีนึง ผมไม่ทันว่ะ
ได้อยู่มั้ง
ชนะแบบเบิ่ม
พี่โคตรอยากขายตัวละครให้มันสี่สิบบาทเลยแต่ถ้าขายของที่เก็บฝากไว้มันจะ บินด้วย
ตัวไดนาโมทั้งหลายแหล่ใช่ไหม
ใช่ Everything Dynamo
เขาหมัดได้ไหมหมัด โอ้ไดมุนโดมาอีกตัวสวยดีเวทมาเว้ย
เฮ้ยในหมัดอะ
อยากได้หมัดอะอยากได้ของอ่ะพี่ช่วยหาของให้หน่อยเลย
อ้อเชย แม่งเสือกปั่นทันอีก
พี่หาไอเทมให้ใครอยู่เนี่ย
พี่เหรอตอนแรกจะหาให้มิสฟอร์จูนแหละแต่ของมันเสือกออกเป็นเวทไงมันปั่นเป็นเวทพี่ก็ดูอยู่ว่า ถ้าอีลิสออก ก็จะเล่นไดนาโมถ้าเวกออกก็นั่นแหละ ก็เดวิตี้ เพราะแม่งใช้ของเซตเดียวกัน
จนนั้นออฟ อีกแล้ว เทียบใส่ไอเทมแล้วด้วย มันน่าจะผ่านเอโคมาได้หรอกมั้งต้นเกม เอโคฮิวแรงอยู่
โอ้ยเจ็บชิบหายเลยตอนนี้ ขออักเมนเงินได้ไหม
ทีมมันก็โดดมาไวเกิน
ขออักเมนเงินอักเมนเงินอ่ะ ไหนรอดไม่ชัด
ไซร่าโดนล้วงไซร่าโดนล้วงว่ะ
โดนชาโคล้วงอะนะ
ไซร่าโดนชาโคตบไปเยอะยิง เออ ดุกแชมป์ดุก โอ้แพนดอร่าไอเทม
อ๋อเอามา อ่า เผามากขึ้นนะจัดไปดี
อย่างนี้เราสลับไอเทมกันได้รัวๆเลยเดี๋ยวเรามีแพนโดล่าเหมือนกันแล้วตอนนี้
ใช่
อยากได้อะไรบ้าง
พี่โคตรอยากได้น้ำตา
เอาไปเดี๋ย หน่วยของกินอย่างเฮีย
อ่ะไดนาโม
ของมันให้เซรีนี่หว่า ต้องแพ้ยาวๆเลยเว้ยจนกว่าไอเทมจะครบ ลีโอน่าว่ะโอ้ ตาไดนาโมว่ะเดี๋ยว ขอตาสติเดมอนได้ไหม
อ่าจะครบยังอ่ะแชป
อะไรมุนโดนะ
อืม
ใครอีกสามตัวไอ้นั่นขายไปแล้วไม่มีใครใช้ในตอนนี้ที่ผมเห็นนะไม่มีใครใช้เลย เดี๋ยวมันน่าจะมาเองละมั้งค่อยๆไปก็เดี๋ยวแต่ เอาเร็วหน้าไหมใช้ไหม
เร็วนะอ่าไม่ใช้
แอนนี่ชนะรัวๆได้ไงวะ ไอเทมเหรอมั้งไอเทมไม่อย่างเวอร์
แผงหน้าพี่ยืนไม่ไหวโว้ย
ผมน่าจะต้องแพ้ไปก่อนอยากได้ตะหลิวอะถ้าได้ตะหลิวมานี่คือเกมผมจะชิลเลยนะ โอกาสได้น่าจะต่ำมาก
เฮ้ยมิสฟอร์จูน come on bro ถ้าไม่ได้มิสฟอร์จูนก็เวทว่ะ
อยากได้หมัดเอ้ยไม่ใช่หมัดดิ เบล
อ่ะเอาชิ้นส่วนมาด้วย
อืม เอ๊ะเอาหมัดก็ได้
สิบห้าทองกับชิ้นส่วนไอเทมสองชิ้นเอาอะไร
เอาไอเทมสองชิ้นนะ
อืมไปกันต่อ
สวย
อ่า เอาวิสมานี่มิสฟอร์จูนมานี่เพราะว่า โอ้เมนดีพีเอสอยู่ฝั่ง ซ้ายไอตัวที่เราจะเจออยู่ฝั่งขวาเนาะ โอเค ถ้าเป็นตังขอตังนะ
โอ้ยเกมแม่งลงหลังอะไรไอ้เหี้ย
โอ้โหแผงหน้าพี่ยืนไม่ไหวเลย ไม่มีของแผงหน้าให้เลยตอนนี้
เกมแม่งไม่ยอมตายทีไอ้เหี้ยใส่ล่างเสียเวลาตีเกมประมาณร้อยปีร้อนช็อตได้
อืมไม่สองดาวด้วยของพี่อ่ะ
เออ ตังค์ใช่ไหม
ใช่ใช่มีตังขอตัง สวย
ทำไมของที่ไม่ได้เฟดเป็นกันวะ
เซนจูนี่เอาไหม
อืมไม่ เฮ้ยมึงช่วยส่งมุนโดอีกสองตัวมาให้กูได้ไหมเนี่ย
There is nothing to fear. I know what lurks in the shadows.
โคตรอยากมีไอเทมแยกชิ้นส่วนของเลยพ่อผ่า
ผมไม่ชอบเวลาแบบฝากของไว้ที่ตัวตัวหนึ่งแล้วพอมันรวมร่างกับตัวในสนามแล้วของมันรวมไปด้วย
อืม
น่าจะเด้งออกน่าเสียดายมาก
เรียบร้อย
แพ้วะแนวหลังมันเยอะกว่าวะ คอมเมดี้ชนะรัวๆเลย
เชี่ยกูอยากกูไม่ได้ของที่ต้องการสักทีเนี่ย
ผมน่าจะขึ้นเวลอย่างเดียวตอนนี้ ขอตะหลิวได้ป่ะ แย่จัง
We must all make sacrifices.
พี่โคตรอยากอัปเกรดแผงหน้าตัวเองเลยตอนนี้ พี่อยากเอา
แผงหน้าพี่แม่ง แผงหน้าพี่แม่งโคตรกากเลยตอนนี้
พี่อยาก เออ พี่อยากเอาไซรัสออกมากเลยตอนนี้
โอ้โหเย็ดเคเกฟสามดาวแบบของโคตรฟูพี่โต
อืม เรียบร้อยชนะอยู่ เจออีลิสพี่ไหมอีลิสแต่พี่อยากได้อีลิสสามดาว
ไม่เจอสักตัวเลยพี่ตั้งแต่เล่นมานี่ยังไม่เจอสักตัวเลย
อืม
โดนเน็กตอนมาเฉยเว้ย
เฮ้ยขอได้เปล่า ไม่ใช่ขอนะ
เราไปเดขาดตัวเดียวเว้ยขาดแบนตัวที่อยากได้นี่คือแบนเลย
เรียบร้อย
เจอเวกด้วยอ่ะ
ไม่เอาไม่ได้ใช้ เพราะว่าแผงหลังพี่พอแล้วเว้ย
เวลแปดเลยล่ะอนิมาสควอตเวลแปดเลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวพี่รอขึ้นเวลแปดอยู่นะ ขึ้นเวลแปดแล้วพี่น่าจะโลตรงเวลแปดเนี่ยแหละครับ ถ้าขึ้นเวลเก้าได้ก็ดี ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เจ็ดเควิดฟอร์จูนอนิมาสควอต
เออพี่เราเจอมาละ ใช้ได้อยู่นะ
มันทำที่อะไรที่ผมไม่ได้เลย
เฮ้ยทีมพี่ยื้อได้วะ สวยน้อง คือตอนนี้พี่อยากเอาลเอาแผงหน้าลงเพิ่มมากเลย แต่แผงหน้าแม่ง เฮ้ย คิดเห็นแล้วเศร้าอ่ะ
อยากได้ตะหลิวอะ จะได้วะได้ตะหลิวแล้วนะสนุกแล้วเนี่ย คอมที่หนึ่งเริ่มไม่ค่อยเก่งแล้วเว้ยคอมที่เก่งคือเกต เกตกับทวิตเตอร์เฟส
อืม
แล้วก็อนิมาสควอตข้างล่าง
เอาโหวตไปกันต่อ เอาเจอแบนเอาไหม
เอาเด็
ชีด
ใส่แทน
ไอ อี เดดเปียด ขาดเบลอันหนึ่ง ขาดการ์ดเบเกอร์ ขาดเบลอันหนึ่ง red buff พี่ไม่เอาไปปั่นเพราะว่านี้เว้ยเพราะว่าพี่มีอาร์เมน red buff
อะไรเนี่ย
พี่ไม่เอา red buff ไปปั่นไง
สร้างความเสียหาย
เออ
เผาการเผาของคุณสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น
อยากลงกากัดแทนอันนั้นมากเลย อ๋อ ตอนนี้คือแพ้เขาไม่สองดาวนี่แหละ แพ้เขาไม่สองแอ
ทีมแม่งกระโดดมาโคตรไว
แพ้เขาแผงหน้าไม่ยอมอันนี้แผงหน้าน้อยไปกับ
ทีมที่ไหนวะ
อิลิสไม่สามดาวมิสฟอร์จูนไม่สองดาว
จึงจึงจึง
โอเค โอเคโลตรงนี้แหละไม่งั้นตาย อืม แบ็ค
ไอ้เหี้ยเอ้ยเพิ่งสู้ไปเมื่อกี้ไม่ใช่ว่าไอ้นี่แม่
There's nothing to fear.
เร็วหน้ามันถึกอะไรขนาดเนี้ย
อืม
อืม แพ้เพราะแบนไม่สองดาว
แพ้พี่ของพี่แพ้มีฟอร์จูนไม่สองดาวเนี่ยแผงหน้าด้วยแผงหน้าไม่สองดาวสักตัว บ่นปุ๊บแม่งสองให้กูเลยตัวหนึ่ง กูอยากจะร้องไห้
จริงจะสามแล้วดิอ่ะ จริงไม่ขาดตัวเดียวก็คือสามแล้วเนี่ยไม่รู้จะสามไปทำไม ตัวที่ควรสามอยู่มุนโดไม่ก็ไม่สาม
ตัวที่คุณสองเนี่ยยังไม่สองเลยเว้ยแซกกูสองแหละ
ที่ผมไอเทมมาดีอยู่นะแต่ว่าไม่มีตัว ไม่ยอมสองดาว เออ
อยากได้ของแนวหน้าชีพหายเลย ฮะ ส่งอะไรมา รออีลิส พี่ทำอะไรไม่ได้ นอกจากรอของ รอมิดฟอร์จูน รออีลิส ทำได้แค่นั้น ตอนนี้
ไม่ต่างกันเลย ผมต้องรีบขึ้นเวลแล้วก็โลให้แบนสองดาว ตอนนี้มันแบนมันยืนไม่แบนมัน damage ไม่ไหวละ โอ้ยแล้วมุมตัวละครคือโดมิฟอร์จูนทุกตัวเลยเยอะ
แผงหน้าพี่ยืนไม่ไหวไปเก็บแม่งเอาหมดเลยอะ แซกพี่ยืนไม่ไหวตอนเนี้ยมันมันขาดของ
เป็นครี่เลย
แน่งแล้วพี่แบบเล่นเล่นคอมที่แบบต้องการเวลเก้าเวลเนี้ยต้องการเวลเก้านะจริงๆของพี่ต้องการเวลเก้าแต่แม่งเวลเก้าให้ไม่ได้เว้ยเพราะว่าไม่มีเลือดละ แล้วอย่าง augment เกี่ยวกับเงินไม่ออกเลย แชมเปี้ยนห้ากับไอเทมสมบูรณ์เอาอะไร
ใช่ไหม
แชมเปี้ยนใช่ไหมโอเค
ไปแซกมา ออโรล่า
เอาโลล่าพี่ขอ พี่ขอโลล่าพี่จะมาเปลี่ยน
โอเค
First.
โอ้นี่ไงตัวแทนไอเทมมาละ
The fun begins.
ใครออกดีวะ ดีสุดยอดจริงออกเฮียแต่จริงมันสามดาวไปแล้ว อันนี้ออกก็ได้
แม่งมีทั้งอีลิสมีทั้งนี้เลยพี่เดี๋ยวอีลิสพี่หาเองก็ได้หรอก
โอเค
พี่พี่ขอออโรล่าตัวหนึ่ง
เจอออโรล่าสองตัว ไม่เจอแบนนักตัวอะไรเฮีย
พี่ก็ไม่เจอบอกเลยแบนอะ เจอแค่ตัวนั้นตัวเดียวเราไม่เจออีกเลยเว้ย อ๋อเก็บแล้วมึงอยู่มุมเดียวกับเกฟชิปหาย
เสื้อ
มีอะไรบ้างเอ่ย
สิบสองสิบสองทองกับคอมพเนนต์เอ็นวิว
เอาสิบสองทองดีกว่า
เนี่ยมุนโดไม่หายจ้อย
อ่ะ มุนโดดนี่พวกเราทำจะทำสามจะทำสามไม่สามเลยเหรอ
ไม่เจอเลยนี่ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เจ้า ไป
น่าเคยน่าขับจริงๆเลย โอ้ยแบนตัวที่สองมาแล้วครับ โอ้ยแบนมาแล้วเยี่ยม มาแล้วพี่ตอนนี้เนี่ย โอ้โดนรถมานานหมดเลยอะไรครับเนี่ย ไอเทมรถมันนะ
เรียบร้อย
ยื้อได้อยู่
ยื้อได้แต่มุม position แม่งไม่ค่อยให้เท่าไหร่แต่ให้ได้อยู่ โอ้จระเข้ตามบูมบอท อืมเอาของแท้งแล้วกันนะ
มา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 เอาไอ้เหี้ยนี่แหละ โชจินเอามาใส่ให้จิงเลยแล้วกันนะจ๊ะไหนๆก็โล่ง
เอาของแท้งเลย
ส่งอโรล่าได้เลยนะส่งเลยแล้วกันเนาะ
เออส่งมาเลยส่งมาเลยพี่จะเอามาแทนจินอ่ะ อืม อ่าแล้วก็เอานี่ เอานี่ลง
สวยเงิน โอ้ยสามแล้วเว้ยเยอะ เราไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วเนาะ
ใช่เราไปเกี่ยวนี้ไม่ได้แล้วเว้ย
มิดฟอร์จูนนะซื้อไว้ดิ
I know what lurks in the shadows.
ดีสุดตอนนี้ต้องเอาซิกใส่เว้ย แซกมันยืนหน้าได้ไม่นานพอ ซิกใส่มันติดสเตจิตมันน่าจะถึกกว่าเพราะแซกมันดาวเดียวได้ตอนเนี้ยไม่มีไอเทมด้วย
โป๊ะ เรียบร้อย เออ สวยครับโอ้โหอีกนิดเดียวพี่จะไปตายพี่จะขึ้นสวรรค์เลยเมื่อกี้ อย่าสามแล้วโว้ย
เกมมันจะสามเพิ่งจะสามเลียวหน้าขาดสามตัว
เดี๋ยวค่อย
อาเฟไม่สามแน่ๆอาเฟโดนตัดไปเยอะมากไม่สามแน่ๆมิดฟอร์จูนก็ไม่แน่ไม่แน่นอน
อืม แซกมึงขยับมานิดนึงแล้วกัน พี่อยากลงคุโมโกะ กูลงคุโมโกะอย่างนี้แล้วกันไอ้เชี่ยเอ้ยเอานั้นให้ให้เรเนตันกินไม่ทัน เอาเอากากันให้เรเนตันกินไม่ทัน
โอ้ยแล้วเยอะยืนอยู่ตรงเกฟพอดีเลยฮะกลัวรู้สึกดีไหมเนี่ย
ที่มาแต่แผงหลังนะบอกก่อน
ได้อยู่มุนโดผมยืนอยู่
เรียบร้อย
อย่างน้อยเราต้องที่สองเว้ย
อืมขอที่สองพอ
ที่หนึ่งได้ก็ดีถ้าที่สองได้ก็โอเค อาเฟไม่สามแน่แน่สายาไม่แน่นอนเกฟก็ไม่รู้จะหาเจอชาติไหนก็ช่างแม่ง
มันจะขึ้นเวลมากเลย แต่ขึ้นไม่ได้เลือดไม่ให้ อย่างน้อยขอคุโมโกะสองได้ไหม
อะตะหลิวอะ เอ้ยไม่ตะหลิวอะมาไม่ได้อะไรอยู่ดีต้องการตัวเอ้ยสวยโอ้ยเฮียแบนมันกระเด้งออกมาสวยงาม โลอย่างเดียวเว้ยตัวเอโคสามดาวด้วย
พี่ก็โหลดปั๊ม stack แซกอย่างเดียวแล้วเนี่ย
เอโคจะสามเว้ย
Fun begins.
เฮ้ยให้ดี ต้องใส่อย่างงี้ให้จริงเอาแล้วอ่ะไม่มีไอเทมอะไรที่ดีกว่านี้แล้ว
ไปเรเนตันแดกปะ ปาก ไปซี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 แซก เรียบร้อยไงด้วยพลังแห่งซีซี
โอ้ยเหลือนิดเดียวเองไงเฮียไอเทมแม่งไอเทมออโรราแม่งเวอร์จัด เฮ้ยไม่หนึ่งวะไป
เรียวหน้าตัดทิ้งละ
The fun begins.
เจอมิฟอร์จูนไหม ไม่เจอเลย
ชายามันจะสามวะชายามันขาดสองตัว ชายาขาดสองตัวมิฟอร์จูนผมไม่เจอเลยพี่เพราะว่าตันตายเมื่อกี้มันมีมิฟอร์จูนกันเยอะมากเลย
น่าตอนนี้มีคน
มันเล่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 นกันเยอะไอ้นี่ก็เล่นอยู่
เออ ไม่เป็นไรพี่เก็บมิฟอร์จูนทิ้งไว้ก่อน
ต้องชนะไอ้ไอ้คอมไอ้นั่นให้ได้วะไอ้เกฟอะถ้าชนะได้จะได้แบบที่สองการันตี เย็บไม่มีไอเทมน่าจะได้อยู่มั้งเดา ดูก่อน
เออคูคุมุโกะสองตัวไง
โอ้ย
สองซีซีเรียบร้อย เรียบร้อยที่สองละ
โอเค
เฮ้ยที่หนึ่งได้อยู่
ที่สองเอ้ยที่หนึ่งเราเราที่หนึ่งอยู่ตอนเนี้ย รอบสุดท้ายแล้วปะ
ใช่ใช่ใช่ต่อไปรอบสุดท้ายละ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดแล้วอะ
เฮ้ยซาย่าซื้อไว้ก่อนเลย
พี่ซื้อเหมือนกัน <laughs> เจอตายาก
หาแบรนด์ไม่ได้ละผมหาเอโคสามไม่ได้พอแล้วกัน
อ่ะแบน
ไม่ทันแล้วผมขายไปแล้วแบรนด์อะมันไม่เจอแน่ๆอยู่แล้วอะ
เอ้า
แบรนด์ผมขายหลายตัวเกินตอนเนี้ยหาไอ้นี่ให้มันสามดาวยื้อดีกว่า ไอ้หายเอ้ยหายหมดเลย
อ้าวมันยอมแพ้เลย
อ่ะยอมเลย
ย่า
มันขายบทบอลหาซาย่าแล้วอ่ะ
มันมันหาไม่เจอเว้ยใส่ย่าอยู่กับพี่สองตัว
สวยงามเลย อยู่กับผมตวง
ใส่ย่าอยู่กับพี่สองตัวอะไรไปเจอ
เจ๋ย
ชนะแบบงงๆ comeback is real แล้ว comeback งงด้วยนะ
เออ ชนะเพราะว่าไม่ยอมแพ้
ของพี่อันนี้เว้ย เอาไหมคอมพี่มันชนะเพราะคุโมโกะนะเว้ย มันชนะเพราะอิลิสอิลิสสามกับคุโมโกะเว้ย เพราะว่าคุโมโกะในบอร์ดพี่มีสองตัว มีคุโมโกะในบอร์ดกับคุโมโกะที่ออโรร่าใส่เข้าไปเพิ่ม <laughs> สองซีซี
เวอร์
เว้ยยิ่งหมาย โอเค
เออเราจะขึ้นข้างบนแล้ว
นั่นนะดิ แต่ก่อนอื่นก็คือ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้กันด้วยนะ จะเป็นพระคุณมากนะฮะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย